สวัสดีครับผม เปิดกล่องลุ้นการ์ดวันนี้นะครับ ก็คือกล่อง Panini Donruss Soccer Blaster Box ปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ก่อนที่จะไปเปิดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Cards ร้าน Shopee เว็บไซต์ ings card dot com นะครับรายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ มีลิงก์แปะอยู่ เดี๋ยวมาดูที่ตัวกล่องกันเลยครับ อ่า วันนี้ผมจะมาเปิด Donruss Blaster นะ แล้วก็เป็นตัว Blue Cubic กับ Red Cubic เนาะนี่จะเปิดสอง Parallel นะ คือปีนี้กล่อง Donruss Blaster มันมี สาม แบบนะ มันจะมีตัว pink อีกตัวหนึ่งอ่า แต่ผมยังไม่มีนะ ผมมาเปิดตัวตัว blue กับตัว red ก่อนกรีดเลย เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะ แกะมาบราคา ราคา สอง กล่องนี้ก็ประมาณพันห้าพันหกนั่นราวๆนี่ราคาเท่ากันนะ แต่ว่าตัว pink อ่ะมันจะแพงกว่านะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ เออ <laughs> ทำไมต้องแพงกว่าด้วย คืออะไรออกอะไรมันเหมือนกันหมดเลยนะ มันต่างกันที่ parallel มา นี่นะ มาดูหลังกล่อง เอ่อ Blaster อ่ะปีนี้มันมันไม่การันตีอะไรเลยนะ ไม่การันตีลายเซ็น ไม่การันตีใบ run นะ คือมันก็จะการันตีแค่แบบตัวเป็นแบบเนี่ย parallel ที่ไม่ run อ่ะก็ราคาโหดใช้ได้นะพันห้าพันหกก็ถือว่าแพงนะ กล่องหนึ่งมีการ์ดหกแพ็ค แพ็คละสิบห้าใบการ์ดทั้งหมดเก้าสิบใบนะ โอเค เปิดเปิดตัว blue ก่อนนะ magnet พร้อมเผื่อได้ลายเซ็นนะ <laughs> เผื่อได้ใบ run นะ sleeve ก็พร้อม อ่า โชว์หน่อย ไป แพ็คแรก ใบ run มันออกได้ถึงทับหนึ่งนะ ทับเก้าเก้าทับยี่สิบห้าแล้วก็ one of one นะ อันนี้ไม่ไม่น่าจะมีอะไร มันเป็น velocity คือถ้าเป็น hit มันจะเป็นลายเซ็นอะไรเงี้ยมันจะเป็นตัว pink นะอะ base เออ ปีนี้ Donruss มา มาแปลกนะ คือปกติมันจะต้องเป็นสโมสรบวกทีมชาติเนาะ อันนี้เอาทีมชาติอย่างเดียวเลย Parallel อ่า อันนี้เป็น velocity optic velocity นะ เป็นแค่ parallel หนึ่งเท่านั้น insert crunch time insert ผมชอบ อันนี้นะ พวก insert เนี่ย ดูดีๆ มันจะมี texture ด้วยนะนะ gravity แยกไว้ นี่นี่นี่ Rookie King เนี่ย มันจะเป็น texture นะ ตัว Rookie ผมไม่ได้ดูข้อมูลมาเลย คือดูแต่ผมแต่ผมจำไม่ได้ มันจะเป็นตัวตัวอเมริกาชื่ออะไรสักอย่าง คือ Rookie กล่องเนี่ยมันไม่ค่อยมี คือมันไม่โหมันไม่ค่อยน่าลงทุนนะ ก็มีตัวอเมริกาอายุน้อยยิงเยอะ เดี๋ยวถ้าเจอก็อาจจะจำได้อะไม่มีอะไรนะ มันมีสิทธิ์ออก อ่า ที่เราลุ้น insert hit มันก็จะเป็นแบบ KABOOM Night Move แล้วก็ insert ใหม่อะ animation เมสซี่นะ insert อืม มันออก KABOOM ทับสิบได้นะ กล่อง Blaster ที่ค้นหากันก็น่า KABOOM ทับสิบอ่ะ มันสวยนะ มันแบบสีออกโกโก้อะ ไปเร็วหน่อยนะ พวกพวก base ที่ข้ามเลยเนาะ เรามาลุ้นแบบเนี่ย พวก optic ติก็ถือว่าเป็น parallel นะ นี่ cubic เนี่ยมันการันตีนี้แหละ มันจะเป็นลายเหลี่ยมๆนะ cubic parallel เนี่ยแค่เนี้ย Rookie King ใครเนี่ย เม็กซิโก อันนี้ดูดูไกลๆคิดว่าเป็นเออร์เดนการ์ดนะ <laughs> เหมือนนะ เออ ทีมชาติเดียวกันด้วย เราข้ามเลยนะ อ่า optic นะ คังอินลี parallel insert ต่อ ใบรันก็ไม่ได้นะ นี่ไม่มีเลยนะ ชืบ ก็เก็บเป็น เอ็มบัปเป้ optic เนี่ย ก็สวย กานาโช ซองสุดท้ายของบูนะ มีรันไหม ไม่มี <laughs> เออ นะ ไม่มี ผมแยก parallel ไว้ จะได้ไม่งงนะ กล่องต่อไปเป็น เป็น red แล้วนะ red แล้วนะ คือมันไม่ควรราคาเนี่ย เออ ยังไงก็อาจจะลงมานะ หรือไม่ลงก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันเป็นทีมชาติด้วย กล่องที่สอง red หกแพ็ค อันแรก เหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยว เหมือนกันนะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเนี่ยนะ red cubic blue cubic ถ้ามันออกรันนะเนี่ยแค่นี้เอง ต่างกันแค่เนี้ย อันนี้เป็น base cubic อ่า ไม่มีอะไร optic holo neves โอเค ผ่าน ผ่านอีกแล้ว เรดุนี่นี่นี่อ่า นี่นี่จำได้ละ อ่านว่าอะไรอะซัลลิแวน นี่นะ ตัวนี้เลดุกี้ ผมได้เป็น base cubic มานะ rookie แบบอันดับหนึ่งของกล่องอ่ะ ก็หาตัวนี้นะ ผมได้โรนโดนี่ด้วยพิชคิงนะ insert สวยนะเฮ้ครับ อันนี้อาจจะต้องเก็บนะ เออ เก็บ เก็บเถอะ อายุยังน้อยน้อย จำไม่ได้สิบ สิบเจ็ดหรือเปล่า ครนาเชล base ดาวิน เอ่อ มันมี Fat Pack ด้วยนะ เออ มันมี Fat Pack ด้วย <laughs> นอกจาก Hobby Blaster ก็มี Fat Pack ด้วย อารอนสัน ไป เมนู ไม่มีเลย run ก็ไม่มี เฮ้ย เปิดทั้งสองกล้องนะ อันนี้ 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 run ละ เนี่ยเป็น red อ่ะไปอันนี้ run ได้ run ละ <laughs> เออยังดวงดี เปิดกล่องนี้ก่อน เปิดซองนี้ก่อน Velocity Velocity อาจจะการันตีหนึ่งใบต่อกล่องนะ ที่เป็น optic นะ เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ โอ้ เยี่ยมเลย ใส่เอ็มบัปเป้ก่อน มันเป็น มันสวยนะ มันดูใบ run ดีกว่า อ้าว มา run แน่ใช่ไหม ไม่ run เหรอ น่าจะ run นะ แมท เทอร์เนอร์ ดูเบนดีอาร์ส run ใครอะ เอ็มบัปเป้เหรอ ไม่ใช่ละ เดมเบเล่นะ ฝรั่งเศส โอ้โห โหดว่ะ เลขสวย เก้าเก้าทับเก้าเก้า เลย เฮ้ย โอ้โห ผมชอบเลขอย่างนี้มากนะ แล้วผมจะเก็บนะ พวก พวกที่เป็นเลขเงี้ย เก้าเก้าทับเก้าเก้า sleeve ใส่ top load top load ผมก็จะมีซีลบางๆนะ แต่ผมยังไม่แกะหรอก ผมเก่า โอเค เดี๋ยว recap แป๊บหนึ่ง กล่อง กล่องแรกนะเป็น blue นะ ผมได้ base cubic สี่ใบไม่ run นะ แล้วก็เป็น base Velocity Optic Parallel ใบหนึ่ง กล่องที่สองผมได้ใบ run เป็นนี่ เก้าเก้าทับเก้าเก้า นะ เดมเบเล่เป็น red นะ แล้วก็นี่ base เอ็มบัปเป้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ rookie ที่ต้องเก็บนะ จำจำไว้นะ นี่นี่โอเค ก่อนจะไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Cards ร้าน Shopee เว็บไซต์ ings card dot com รายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ มีลิงก์แปะอยู่ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม